อ่ะก็สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาเจอกับลุงที่ช่องแก๊งลุงพาปั่นวันนี้เรามาอยู่กับอียิปต์อะไรบุ๊กสักอย่างหนึ่งอะคือเกมนี้เนี่ยลุงเพิ่งกดเข้ามาดูแล้วก็เอ้ยหรือว่ามันยังไม่มีซีรีส์ฟรีเกมบาทเดียวเกมนี้วะอ่ะสรุปมันไม่มีจริงเพราะดูเงิน bet นะอ่ะไปเราไปซื้อกันเลยดีกว่าบาทเดียวรู้เรื่องเกมนี้รู้สึกมันจะให้สุ่มสัญลักษณ์หรือเปล่าไม่ห้า scatter ว่ะหกเลยไปล่ะเฮ้ยหก scatter คนมันก็เท่านั้นปะคือเกมนี้มันเอออ่ะเราจะให้มันเลือกแบบสุ่มเราเมื่อกี้ลุงก็ลืมดูด้วยสิบสี่หมุนต้องไม่ใช่คูณหนึ่งลุงรู้แค่นี้อันนี้รู้สึกเหมือนเท่าทุนปะอ่ะไปลุยกันเลยถือต่อให้ scatter เยอะไม่ช่วยนะเกมนี้มาแล้วหนึ่งซื้อเจ็ดสิบห้าเท่าจากเดิมพันไปแล้วสองอุ๊ยมีวะฮะมีวายขนาดนั้นไม่ได้ใช้เหรอโอ้โหมันว่าวรัวๆเลยว่ะทุกคนคือนี่คูณห้าเองนะเฮ้ยจะว่าวหมดเลยเหรอเธอเกินไปหรือเปล่าอ่ะเสกสัญลักษณ์ละอ่ะเป็นงูห้าบาทปึ๊บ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 อ่าอ่าเป็นอังแล้วมีวายมีวายตรงตรงนั้นจะได้ใช้ไหมโอเคเป็นตัวคิวอืมตัวเคแถวแรกได้ไหมไม่ได้อ่าเสกสัญลักษณ์ต่อแต่มึงเสกแล้วมันมันมันไม่ได้ใช้อะดิ <laughs> หกหมุนแล้วมันจะเสกเมื่อไหร่คือคาถาเป็นแสงเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยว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 นี่ก็ไม่นี่ก็ไม่ได้ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหคือคือถ้าเอางี้คือถ้ามันไม่เสกสัญลักษณ์มาให้นี่คือไม่จ่ายเลยนะอ่าคาถาจ่ายอันนี้ต้องเป็นอะไรแถวแถวแถวไหนเนี่ยอ๋ออุ้ยเอาว่ะแตกในไปหนึ่งรอบโอ้โหแตกในแล้วยังขาดทุนหรอโอเลขสิบจ่ายเลขสิบจ่ายตัวอะไรเป็นอังอันนี้ก็ไม่จ่ายสิสองบาทโอ้ my god ไม่จ่ายอุ้ยแล้วดูดิขนาดแตกแตกในก็คือสิบสิบเท่าไหร่สิบเก้าหมุนแม่งเสกสัญลักษณ์ให้เรากี่ครั้งวะปึ๊บหมุนสุดท้าย โอ้โห ตาย ตายแบบ ตายสนิท คืออันนี้คือ คือถือ ถือว่าเราได้กำไรจากรอบหมุนน่ะ แต่คือยัง ยังไม่พ้นครึ่งหนึ่งเลยอะทุกคน ตายแล้ว ก็หนักอยู่ เกมนี้ถือว่าหนักอยู่ แต่เราเล่น เล่นอยู่ไม่กี่ครั้งนะ ก็ เออ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจจะกลับมาลองซ้ำ แต่ขอ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนแล้วกัน เพราะบางทีเนี่ยจำนวนเงินไม่เยอะ แต่ความร้อนของหัวมันค่อนข้างเยอะอยู่นะ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub กันด้วย แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งนะครับ ลิงก์ด้านล่างเลย ใครสนใจก็สามารถกดเข้ามาร่วมเล่นเกมกันได้เลยนะจ๊ะ ลิงก์นะ เล่นเกมมิสตินะครับ ทุกคนวันนี้ลุงไปละ เจอกัน